เมื่อโลกของเรากำลังเผชิญกับวิกฤตการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า อย่างหนัก และโลกของเรายังไม่พร้อมในการนำวัคซีนป้องกันเชื้อออกมาใช้ ทำให้เวลานี้ทุกๆฝ่ายต้องใช้ความรู้ความสามารถและวิธีการต่างๆเท่าที่ทำได้เพื่อยับยั้งการแพร่ระบาดของไวรัส และมีอีกสิ่งหนึ่งที่หลายฝ่ายกำลังทำอยู่ นั่นคือการใช้กลยุทธ์ใหม่ๆ เพื่อให้มีความพร้อมในการต่อสู้กับไวรัสอย่างได้ผลมากขึ้น ที่โคลัมเบีย ซึ่งขณะนี้มียอดผู้ติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า สูงกว่า แปดพัน ราย อุปกรณ์ทางการแพทย์และเตียงผู้ป่วยจึงมีความสำคัญมากในขณะนี้ บริษัท เอ บี ซี Display ที่เป็นบริษัทออกแบบและพัฒนากระดาษแข็ง ได้เล็งเห็นถึงความสำคัญของเตียงผู้ป่วย เนื่องด้วยโรงพยาบาลหลายๆแห่งในโคลัมเบีย เริ่มขาดแคลนเตียงในการรักษาผู้ป่วย ทางบริษัทจึงออกแบบเตียงผู้ป่วยที่ทำด้วยกระดาษแข็งเพื่อตอบสนองความต้องการของโรงพยาบาล ประโยชน์ของเตียงผู้ป่วยที่ทำจากกระดาษแข็งนั้น นอกจากจะในด้านระยะเวลา เพราะสามารถผลิตได้ในเวลาที่รวดเร็วทันต่อความต้องการแล้ว ยังเป็นวัสดุเชิงนิเวศที่ย่อยสลายได้ง่ายเมื่อนำไปฝังดินหลังการใช้งาน ทั้งยังพบว่าเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ที่อาจปนเปื้อนอยู่บนเตียงผู้ป่วยที่เป็นเตียงโลหะหรือพลาสติกนั้น เชื้อไวรัสจะมีชีวิตอยู่ได้นานถึง สาม วัน แต่เมื่อปนเปื้อนอยู่บนพื้นกระดาษ เชื้อจะมีชีวิตอยู่ได้นานเพียงหนึ่งวัน เตียงผู้ป่วยกระดาษที่เห็นอยู่นี้สามารถเคลื่อนย้ายได้สะดวก เพราะมีน้ำหนักเบา แต่มีความแข็งแรงและสามารถรับน้ำหนักได้ถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลกรัม ทางบริษัท เอ บี ซี Display กำลังดำเนินการผลิตเตียงกระดาษชุดแรกจำนวน สามพัน เตียง เพื่อมอบให้กับโรงพยาบาลต่างๆในโคลัมเบีย
ที่รัสเซีย นักวิทยาศาสตร์จากมหาวิทยาลัยทางการแพทย์โวโกกราดได้ประดิษฐ์หมวกป้องกันเชื้อไวรัสเรียกว่า คลาว สามสิบสี่ หมวกป้องกันเชื้อที่ผลิตขึ้นมานี้มีน้ำหนักเพียง หนึ่งกิโลกรัมครึ่ง หมวกติดตั้งระบบระบายอากาศที่มีแผ่นกรองป้องกันเชื้อไวรัส และมีพัดลมที่ใช้พลังงานจากแบตเตอรี่ขนาดเล็ก โดยฝาครอบด้านหน้าหมวกเป็นแผ่นใสกว้าง จึงเปิดมุมมองได้ทั่วถึง หมวกคลาว สามสิบสี่ จึงเหมาะสำหรับพนักงานขับรถสาธารณะ และบุคคลทั่วไปที่อยู่ในพื้นที่เสี่ยงของการแพร่ระบาดจากไวรัสโควิด สิบเก้า ทีมนักวิทยาศาสตร์ที่ประดิษฐ์หมวกป้องกันเชื้อนี้ ตั้งใจว่าจะออกแบบและพัฒนาหมวกนี้ให้มีความสวยงาม และมีประสิทธิภาพมากกว่าเดิม เพราะคาดว่าวิกฤตการแพร่ระบาดของไวรัสจะเกิดขึ้นบนโลกต่อไปนานพอสมควร จนกว่าจะมีวัคซีนออกมาป้องกันอย่างได้ผลครับ ในขณะนี้ที่รัสเซียมีการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า สูงมาก ล่าสุดนี้มียอดผู้ติดเชื้อสูงกว่า หนึ่งแสนแปดหมื่นเจ็ดพัน ราย ที่ถือว่ามียอดผู้ติดเชื้อสูงเป็นอันดับที่ห้าของโลก โดยล่าสุดเพียงในวันเดียว พบผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้น หนึ่งหมื่น กว่าราย รัสเซียจึงต้องใช้ทุกมาตรการและทุกวิธีการเพื่อยับยั้งวิกฤตที่เกิดขึ้นครับ เช่นในภาพนี้คือการดัดแปลงสนามกีฬาในร่มขนาดใหญ่ เพื่อสร้างเป็นโรงพยาบาลเฉพาะกิจ โดยดำเนินการก่อสร้างอย่างเร่งด่วน เพื่อพร้อมรองรับผู้ป่วยที่เพิ่มมากขึ้นครับ
ที่โรงพยาบาลเพอร์ตามินาจายาในจาการ์ตาของอินโดนีเซีย ได้นำหุ่นยนต์สองตัวมาช่วยงานเจ้าหน้าที่ในโรงพยาบาล หุ่นยนต์ตัวนี้มีชื่อว่าเอมี่ เธอทำหน้าที่ส่งยาให้กับผู้ป่วยที่อยู่ตามห้องต่างๆ ส่วนตัวนี้ชื่อว่าไนท์วาร์ด เป็นหุ่นยนต์สื่อสาร ทำหน้าที่เพิ่มความสะดวกในการสื่อสารพูดคุยระหว่างแพทย์และผู้ป่วย ทั้งยังเพิ่มความสะดวกในการประชุมระหว่างบุคลากรทางการแพทย์อีกด้วย นายเบอร์นาร์ด ผู้ควบคุมหุ่นยนต์ได้อธิบายว่า หุ่นยนต์ทั้งสองตัวมีระบบเซ็นเซอร์ที่ติดตั้งโปรแกรมไว้ถูกต้องตรงเวลา จึงช่วยแบ่งเบาภาระการทำงานของเจ้าหน้าที่ในโรงพยาบาลไปได้มาก และเมื่อหุ่นยนต์เอมี่และไนท์วอร์ดใช้งานได้อย่างมีประสิทธิภาพตามที่โรงพยาบาลต้องการแล้ว นายเบอร์นาร์ดคาดว่าจะมีโรงพยาบาลอื่นๆในอินโดนีเซียนำหุ่นยนต์ชนิดเดียวกันนี้ไปใช้ ที่ท่าอากาศยานนานาชาติฮ่องกง ได้เพิ่มมาตรการด้านสุขอนามัย โดยใช้อุปกรณ์เทคโนโลยีสมัยใหม่ ที่เป็นตู้ฆ่าเชื้อ มาใช้ในบริเวณท่าอากาศยาน ตู้ฆ่าเชื้อมีลักษณะเหมือนกับห้องอุปกรณ์ขนาดเล็กที่ทำงานอัตโนมัติ เรียกว่า คลีนเทค ผู้โดยสารสามารถเข้าไปทำความสะอาดร่างกายโดยอุปกรณ์จะฉีดพ่นยาฆ่าเชื้อตามร่างกาย ซึ่งยาฆ่าเชื้อที่นำมาใช้นั้น ได้ผ่านการวิจัยและทดสอบแล้วว่าไม่เป็นอันตรายต่อมนุษย์ แต่สามารถฆ่าเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ที่ติดตามร่างกายและเสื้อผ้าอย่างได้ผล หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ โดยใช้เวลาทำความสะอาดร่างกายภายในตู้นั้นไม่ถึง สิบ นาที ตู้ฆ่าเชื้อนี้ได้รับการขนานนามจากเจ้าหน้าที่ของท่าอากาศยานว่าเจ้าหุ่นยนต์ฆ่าเชื้ออัจฉริยะ
ตามที่ทราบแล้วว่าที่อิตาลีนั้นมีการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า อย่างรุนแรงมาก ในขณะนี้มียอดผู้ติดเชื้อสูงกว่า สองแสนหนึ่งหมื่น ราย ซึ่งถือว่ามียอดผู้ติดเชื้อสูงสุดเป็นอันดับสามของโลก ดังนั้นทุกภาคส่วนของอิตาลีจึงร่วมมือร่วมใจป้องกันการแพร่ระบาดของไวรัสโควิดอย่างเต็มที่ บริษัทผลิตรถยนต์ชั้นนำอย่างเฟอร์รารี่ก็ให้ความร่วมมือในการต่อสู้กับไวรัสโควิด สิบเก้า ด้วย คือทางเฟอร์รารี่ได้ประยุกต์ดัดแปลงอุปกรณ์เครื่องมือที่มีอยู่ในโรงงาน มาใช้เป็นเครื่องเปลี่ยนหน้ากากดำน้ำให้กลายเป็นเครื่องช่วยหายใจที่ใช้ได้ทั้งบุคลากรทางการแพทย์และผู้ป่วย นอกจากนั้นยังช่วยผลิตวาล์วทางเดินหายใจหรือลิ้นหัวใจเทียมให้กับโรงพยาบาลด้วยครับข่าวสุดท้ายครับ ที่สหรัฐอเมริกานั้นเราทราบกันดีแล้วว่าในขณะนี้มียอดผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า สูงมากที่สุดของโลก โดยล่าสุดนี้มียอดผู้ติดเชื้อสูงกว่า หนึ่งล้านสามแสน ราย และพบผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นเพียงในวันเดียวสูงถึง สองหมื่นเก้าพัน ราย เมื่อสถานการณ์การแพร่ระบาดของไวรัสในสหรัฐอยู่ในเกณฑ์วิกฤตมาก ทั้งภาครัฐและนักวิชาการทุกๆฝ่ายจึงต้องร่วมมือกันอย่างจริงจังเพื่อหยุดยั้งวิกฤตที่เกิดขึ้นนี่คือนักวิชาการกลุ่มหนึ่งที่มาจากมหาวิทยาลัยและสถาบันทดลองในสหรัฐที่ได้ร่วมมือกันพัฒนาชุดตรวจสอบหาเชื้อไวรัสที่เป็นชิ้นอุปกรณ์ขนาดเล็กกันน้ำได้ที่สามารถตรวจสอบการหายใจการไอและตรวจอุณหภูมิในร่างกายได้อย่างถูกต้องไปพร้อมกัน ซึ่งเหมือนกับระบบเซ็นเซอร์ตรวจสอบสามารถพกพาติดตัวไปได้จึงเป็นอุปกรณ์ช่วยบันทึกข้อมูลเพื่อวินิจฉัยได้ตลอดเวลาว่าผู้พกพาติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า หรือไม่ครับ
And these definitely work the silicone in here. And this is the mold for that, like this. And you know, peel it and then easily stick it without touching or maybe more. And they're all working on it from home.